บนโลกนี้มีผู้คนมากมายที่ไม่ยอมจะดำรงตนเองให้อยู่ในกฎหมาย และมีคดีจำนวนมากที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงไขปริศนาเหล่านั้นไม่ได้ มันคือความซับซ้อนและการวางแผนอันเหลือเชื่อของผู้คนที่ใช้ช่องโหว่จากกฎหมายและโอกาส ในการที่จะทำให้พวกเขาก่ออาชญากรรมต่างๆได้ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ แปด คดีลึกลับที่ตำรวจยังไขปริศนาไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ และเรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่า เรือผีไม่ได้ปรากฏขึ้นในตำนานและในภาพยนตร์เท่านั้น เช่น Pirates of the Caribbean หรือหนังเรื่อง Ghost Ship หรืออย่างในซีรีส์สุดงงอย่าง หนึ่งแปดเก้าเก้า แต่เรื่องจริงทำนองนี้ที่มีลูกเรือทั้งหมดได้เสียชีวิตไปอย่างลึกลับ เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วในอดีต และทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เมื่อมีสัญญาณขอความช่วยเหลือจากท้องทะเลกลับไปยังฝั่ง ตรวจสอบแล้วส่งมาจากเรือส่งสินค้าที่มีชื่อว่า The เอส เอส Ourang Medan พร้อมกับรหัสที่ถอดความได้ว่า เจ้าหน้าที่ทั้งหมดและกัปตันเรือได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขานอนตายในห้องแผนที่และที่สะพานเรือ ทุกคนอาจจะเสียชีวิตแล้ว และปิดท้ายคำพูดนี้ด้วยประโยคที่ว่าผมตาย หลังได้รับข้อความดังกล่าว ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่เจ้าหน้าที่ชายฝั่งก็ต้องออกไปตรวจดู และสิ่งที่พวกเขาพบเจอในพิกัดนั้น ก็ทำให้ทั้งหมดตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก เพราะบนเรือนั้นเต็มไปด้วยร่างไร้วิญญาณของเหล่าลูกเรือที่มีสีหน้าบิดเบี้ยว และแสดงความหวาดกลัวสุดขีดต่ออะไรบางอย่างที่พวกเขาเผชิญหน้าก่อนตาย มือของพวกเขาชูค้าง เหมือนพยายามจะปัดป้องอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ห้องเก็บสินค้า ทำให้ทีมช่วยเหลือนั้นต้องรีบหนีตายกันอลหม่าน และเหตุนี้ยังทำให้เรือเกิดการระเบิด และจมลงไปใต้ท้องทะเลอย่างไร้ร่องรอย นี่จึงเป็นจุดจบของเรือที่ชื่อว่า The เอส เอส Ourang Medan เกิดการตั้งข้อสมมุติฐานมากมายเกี่ยวกับการตายของลูกเรือลำนี้ แต่คำตอบของปริศนานั้นก็ได้ถูกฝังกลบลงไปใต้ทะเลเสียแล้ว ที่น่าแปลกอีกเรื่องก็คือ ไม่พบข้อมูลการจดทะเบียนของเอกสารต่างๆของเรือลำนี้ด้วย ที่จะแสดงถึงการมีตัวตนอยู่ของเรือ The เอส เอส Ourang Medan คดีที่สองนี้เป็นคดีที่บิดเบี้ยวและซับซ้อน ราวกับรายการโชว์ทีวีของอาชญากรรม โดยเกิดขึ้นกับบริษัทขนมของญี่ปุ่น ที่พวกเรารู้จักกันดีในชื่อกูลิโกะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ได้มีคนร้ายพร้อมอาวุธครบมือ พยายามที่จะบุกเข้าไป เพื่อลักพาตัวนายเอซากิ ซี อี โอ ของบริษัทกูลิโกะ แล้วก็ได้จับตัวเขาไว้เป็นตัวประกัน เพื่อจะเรียกค่าไถ่ตามสไตล์ อย่างไรก็ดี เหมือนทุกอย่างจะจบลงเรียบร้อย เมื่อเอซากินั้นสามารถหลบหนีออกมาได้เอง หลังจากที่โดนกักขังเป็นเวลาสามวัน แต่ต่อมาไม่นาน รถในลานจอดรถของสำนักงานใหญ่ก็ถูกวางเพลิง จากนั้นก็ได้พบกับจดหมายขู่ที่ส่งถึงกุลิโกะ ในสาขาอิบารากิ ว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของกลุ่มที่ขนานนามตนเองว่า สัตว์ประหลาดที่มี ยี่สิบเอ็ด หน้า แค่ชื่อก็ถือว่าเบียวระดับหนึ่งแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม การกระทำของพวกเขายังไม่จบ เพราะได้อ้างว่ามีการใส่สารไซยาไนด์ลงไปในขนมของกุลิโกะ ไม่แน่ใจว่าจะเรื่องจริงหรือไม่ แต่อย่างน้อยทางกุลิโกะก็เชื่อ จึงสั่งเก็บสินค้าทั้งหมดจากทั่วประเทศ ส่งผลให้บริษัทขาดทุน และเลิกจ้างพนักงานไปเป็นจำนวนมาก หลังจากพวกมันทรมานกับกุลิโกะมานานแล้ว มันก็ตัดสินใจไปหาความสนุกในบริษัทอื่น และใช้พฤติกรรมในลักษณะเดียวกันนี้ โดยพวกมันมักจะให้พนักงานของบริษัทนั้นมามอบเงินค่าไถ่ให้กับพวกมันไว้บนรถไฟ เพื่อที่จะสะดวกในการหลบหนี นั่นคือตอนที่เจ้าหน้าที่รายหนึ่งได้ปลอมตัวเป็นพนักงาน และได้เห็นหน้ากับผู้ต้องสงสัยรายสำคัญ ที่รู้จักกันในภายหลัง ในชื่อว่าชายตาจิ้งจอก ซึ่งเขาและนักสืบอีกคนก็พยายามจะติดตามหาชายตาจิ้งจอกคนนี้ แต่ก็ต้องคลาดสายตากับเขาไปในที่สุด คดีที่สามนี้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในสปริงฟิลด์รัฐนิวเจอร์ซีย์ เมื่อสุนัขตัวหนึ่งนำท่อนแขนปริศนาที่เน่าเปื่อยแล้วกลับมาบ้าน สิ่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องออกค้นหาศพในทันที แล้วก็ไปพบอยู่บนหน้าผาที่สปริงฟิลด์ ศพถูกระบุไว้ว่าเป็นจีนเน็ตเดลพามา เด็กสาววัยสิบหกปีที่หายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเวลาหกสัปดาห์แล้ว ทันใดนั้นข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดไปทั่ว ถึงสาเหตุการตายของเธอ สถานที่พบศพนั้นมีเครื่องรางมากมาย และมีเครื่องหมายต่างๆอยู่บริเวณนั้นด้วย เช่นโลงศพและไม้กางเขน นั่นทำให้หลายคนเชื่อว่าร่างของเธอนั้นถูกนำไปบูชายัญ ทำให้ชาวบ้านคิดว่านี่เป็นฝีมือของกลุ่มแม่มดที่อยู่ที่นั่น ซึ่งได้ใช้จีนเน็ตเป็นเครื่องสังเวย และเนื่องจากน้ำท่วมทำให้รายละเอียดเอกสารส่วนใหญ่ของคดีได้ถูกทำลายไปเกือบหมดแล้ว อย่างไรก็ตาม รายงานบางฉบับจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นระบุว่าทางตำรวจเองนั้นก็ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้ เนื่องจากร่างกายของเธอเปื่อยอย่างรุนแรง รวมไปถึงเทคโนโลยีสมัยนั้นด้วย สำหรับทฤษฎีที่ชาวบ้านนั้นพูดกัน หลายคนนั้นเชื่อว่าจีนเน็ตอาจต่อต้านกลุ่มวัยรุ่นที่บูชาซาตานในโรงเรียนมัธยมของเธอ เนื่องจากเธอนั้นเป็นคนเคร่งศาสนา จนอาจจะทำให้วัยรุ่นกลุ่มนั้นลักพาตัวเธอไปบูชายัญจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังไม่มีใครสรุปได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงอย่างไร คดีที่สี่นี้ แม้ว่าคดีนี้จะถูกคลี่คลายลงไปแล้ว แต่วิธีการไขคดีของมันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่จนถึงปัจจุบัน โดยในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้พบกับศพของหญิงสาวที่ชื่อว่าเทเรซิต้าบาซา ถูกฆาตกรรมในอพาร์ตเมนต์ของเธอเอง โดยเธออยู่ในห้องกับฟูกที่ขณะนั้นกำลังลุกเป็นไฟ และมีมีดปักอยู่ที่หน้าอกของเธออีกหนึ่งเล่ม ตำรวจพยายามจะตามหาเครื่องประดับของเธอที่หายไป แต่พวกเขาก็ล้มเหลวในการค้นหาตัวคนร้าย จนกระทั่งเรมี่ชัว เพื่อนร่วมงานของผู้ตายที่แทบจะไม่รู้จักกับเหยื่อเลยสักนิด ได้กลายเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดี และกลายเป็นเบาะแสเพียงอย่างเดียวโดยบังเอิญ โดยเรมี่ชัวนั้น เธอเริ่มมองเห็นภาพประหลาด และเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับบาซาอยู่บ่อยครั้ง ชัวเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมของบาซาให้สามีของเธอฟังได้ และเป็นการเล่าอย่างละเอียดซะด้วย เธออ้างว่ามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ชื่อว่าอาลันชเวรี่ เขาเข้าไปทำร้ายบาซา จากนั้นก็ฆ่าเธอ และจุดไฟเผาฟูกของเธอ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าในตอนนั้น แม้จะมีการตีข่าวออกไปอย่างกว้างขวาง แต่ก็น้อยคนนักที่จะรู้รายละเอียดของคดีอย่างนี้ อีกทั้งเธอยังสามารถพูดถึงเกี่ยวกับเครื่องประดับของบาซาที่หายไปได้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้ นอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น ซึ่งชเวรี่ ผู้ที่สงสัยว่าเป็นคนร้าย เธอก็บอกว่าได้นำไปมอบให้กับภรรยาของเขาเอง แม้ตำรวจจะไม่เชื่อในตอนแรก แต่หลังจากได้เห็นเครื่องประดับของผู้ตาย ไปอยู่กับภรรยาของผู้ต้องสงสัย ทางตำรวจจึงตัดสินใจ ที่จะดำเนินคดีให้ชายคนนี้ติดคุกเป็นเวลา สิบสี่ ปี น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานเพียงพอมากกว่านี้ ที่จะตัดสินโทษของเขาให้เพิ่มขึ้น แต่ก็เกิดข้อสงสัยมากมายว่าวิญญาณของผู้ตายนั้นไปแจ้งข่าวให้คนอื่นรู้จริงหรือ คดีที่ห้าในปี สองพันเจ็ด เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ที่ชายหาดในเขตบริติชโคลัมเบีย เธอได้พบกับรองเท้าผ้าใบปริศนากำลังลอยตุ้มๆต่อมๆอยู่ในน้ำด้วยความสงสัยเธอจึงลองเข้าไปสำรวจดู เมื่อเธอเข้าไปดูแล้วก็พบว่ามีเท้าของมนุษย์อยู่ข้างในรองเท้าอีกด้วย ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมีการพบเท้าที่ขาดหายไปจำนวนหนึ่งถูกคลื่นซัดเข้ามาบริเวณชายฝั่งอยู่บ่อยครั้งเท้าเหล่านี้เชื่อมต่อกับชายห้าคนหญิงอีกหนึ่งคนและอีกสามคนที่ระบุเพศไม่ได้ คำถามคือใครเป็นคนตัดและตัดทำไมและผู้ที่ถูกตัดนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วหรือไม่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคดีนี้ไม่เคยถูกปิดลงได้อย่างสมบูรณ์และเกิดทฤษฎีต่างๆมากมายพยายามจะสรุปว่ามันคือเท้าของใครโดยตำรวจแวนคูเวอร์นายหนึ่งใช้เวลาว่างของเขาในการสืบหาข้อมูลคดีนี้ด้วยตนเองจนสามารถระบุเท้าข้างหนึ่งได้ในปี สองพันแปด โดยจับคู่กับ ดี เอ็น เอ กับชายที่ถูกระบุว่าฆ่าตัวตาย ต่อมาพวกเขาก็สามารถจับคู่กับเท้าได้อีกสองข้างเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อว่าน่าจะฆ่าตัวตายอีกเช่นกันจากการค้นพบนี้หลายคนคาดเดาว่าเท้าเหล่านั้นเป็นของผู้ที่กระโดดสะพานจนเสียชีวิต อย่างไรก็ตามเนื่องจากความยากที่มีเพียงเท้าและไม่มีส่วนอื่นๆของร่างกายปรากฏให้เห็นทำให้บางคนเชื่อว่าเท้าเหล่านั้นอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องบินตกในละแวกดังกล่าวและบางคนก็คิดว่าพวกเขาเป็นเหยื่อของเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในเอเชียในปี สองพันสี่ เนื่องจากรองเท้าทั้งหมดผลิตขึ้นในปี สองพันสี่ ไม่ว่าเท้าเหล่านี้จะมาจากแหล่งใดพวกเขาก็ทำให้โลกสงสัยมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ คดีที่หกเช้าวันที่ ยี่สิบ กันยายน ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในเมืองเบเลนรัฐนิวเม็กซิโก ทาร่าคาลิโกได้ปั่นจักรยานของแม่เธอออกไปข้างนอกแต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลย เบาะแสทุกอย่างดูจะเข้าสู่ทางตันจนกระทั่งในอีกหนึ่งปีต่อมาเมื่อมีการพบภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นถึงหญิงสาววัยเดียวกันกับเธอและเด็กชายอีกคนที่หายไป ทั้งคู่ถูกมัดและปิดปากอยู่ภาพถ่ายนี้ถูกพบในลานจอดรถนอกร้านที่มีชื่อว่าจูเนียร์ฟุสโตอยู่ในฟลอริดานะครับซึ่งก็ถือว่าห่างไกลจากจุดที่เกิดเหตุและเด็กชายคนนั้นคาดว่าคือไมเคิลเฮนลี่เด็กชายอายุเก้าขวบที่ได้หายตัวไปในเดือนเมษายนปี หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบแปด ในภาพดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ด้านหลังของรถตู้กำลังถูกมัดไม่ให้หนีและปิดปากเอาไว้ ในตอนแรกแม่ของทาร่าไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นลูกของตนเอง แต่ทว่าเด็กผู้หญิงในรูปก็มีแผลเป็นที่เหมือนกับของทาร่า อย่างไรก็ตามยังขาดหลักฐานสำคัญอื่นๆเพื่อทำคดี ผู้เชี่ยวชาญหลายคนจึงปฏิเสธภาพถ่ายดังกล่าวว่าไม่สามารถยืนยันอะไรได้เลย แต่น่าแปลกที่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หรืออีกสองปีต่อมา ร่างของไมเคิล เด็กชายที่คิดว่าหายไป กลับถูกพบในภูเขาซูนี่ ที่ซึ่งเป็นบริเวณที่เขาเคยไปล่าสัตว์กับพ่อ ทำให้ทฤษฎีอื่นๆที่เคยคิดว่าเป็นการลักพาตัวทั้งสองนั้นตกไป แต่อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีร่องรอยของทาร่า น่าเศร้าที่หลังจากนั้นพ่อและแม่ของทาร่าก็เสียชีวิตในที่สุด โดยที่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนลักพาตัวลูกสาวของตนเองไป คดีที่เจ็ด ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแดเนียล คูเปอร์ ได้ซื้อตั๋วเที่ยวเดียวของสายการบิน Northwest Airlines โดยก่อนเครื่องจะออก เขาได้สั่งเครื่องดื่ม และยื่นโน้ตให้กับพนักงานต้อนรับบนเครื่อง โดยคูเปอร์บอกกับเธอว่ามีระเบิดอยู่ในกระเป๋าเอกสารของเขา จากนั้นก็เปิดให้ดูด้วยว่ามีแท่งสีแดงที่ล้อมด้วยสายไฟอยู่ในกระเป๋าเอกสารของเขาจริงๆ คูเปอร์บอกให้พนักงานต้อนรับบนเครื่อง จดทุกอย่างที่เขากำลังจะพูดเอาไว้ และนำไปให้กับกัปตัน เพื่อที่จะส่งไปถึงเจ้าหน้าที่ด้านล่าง ว่าเขาต้องการเงินสด สองแสน ดอลลาร์ ในเวลา ห้าโมงเย็น เอาเฉพาะแบงค์ยี่สิบ ดอลลาร์เท่านั้น จริงๆคดีนี้มันซับซ้อนนะครับ และมีเนื้อหาที่ละเอียดและยาวมาก เราไม่อาจจะสามารถเล่าจบในคลิปนี้แต่นี่ก็คือคดีที่โด่งดังมากที่สุดบนโลกคดีหนึ่ง ไม่แพ้แจ็คเดอะริปเปอร์เลยทีเดียว เพราะหลังจากกระโดดร่มลงมาในคืนนั้น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคูเปอร์นั้นหายไปอยู่ไหน และจริงๆเขาชื่ออะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆเขาก็ได้เงิน สองแสน ดอลลาร์ตามต้องการไป คดีที่แปด ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ฆาตกรรายหนึ่งได้ขู่ขวัญชาวเมืองซานฟรานซิสโก ด้วยการฆาตกรรมต่อเนื่องอย่างสนุกสนาน ทิ้งร่องรอยเหน็บแนม ถึงความกระจอกของตำรวจเอาไว้อยู่เสมอ ด้วยการส่งจดหมายรหัสลับ ไปยังหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นต่างๆ ว่าเขามีการสังหารผู้คนไปแล้วอย่างน้อยก็ห้าครั้ง ที่เกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง บางสำนักพิมพ์ก็อ้างว่าเขาได้สังหารคนไปแล้วถึง สามสิบเจ็ด คน โดยมันเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกแปด เมื่อเกิดเหตุวัยรุ่นสองคน ซึ่งมีชื่อว่าเดวิดและเบ็ตตี้ ถูกยิงในระหว่างที่พวกเขาได้นำรถมาจอด ที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย เบ็ตตี้นั้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ ส่วนเดวิดนั้นเสียชีวิตระหว่างถูกนำส่งโรงพยาบาล ทำให้ตำรวจไม่สามารถขอข้อมูลจากเขาได้ ครึ่งปีให้หลัง คู่รักคู่หนึ่ง ที่จอดรถห่างจากที่เกิดเหตุแรกเพียงสี่ไมล์ ก็ถูกยิงในลักษณะเดียวกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน และเสียชีวิตทันทีอีกหนึ่งคน ไมเคิลเรโนมาโก คือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น เขาสามารถให้คำอธิบายถึงลักษณะของฆาตกรได้ เขาบรรยายถึงชายผิวขาวรูปร่างท้วม สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร แต่ทุกอย่างก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า จนกระทั่งหนึ่งเดือนต่อมา ทางสำนักพิมพ์ก็ได้รับจดหมายฉบับแรก จากฆาตกรที่ใช้ เอ เค เอ ว่าฆาตกรจากราศี มันต้องการให้พวกเขาตีพิมพ์จดหมายในหน้าแรก มิฉะนั้นเขาจะออกอาละวาดและฆ่าผู้คนอีก จดหมายนั้นอธิบายถึงการฆาตกรรมทั้งหมดที่เขียนด้วยรหัสลึกลับที่ต้องใช้นักถอดรหัสมาแกะ บางส่วนของรหัสนั้นถูกถอดข้อความออกมาได้ว่า ฉันชอบฆ่าผู้คน เพราะว่ามันสุดแสนจะสนุก มันสนุกกว่าเกมล่าสัตว์ในป่าเสียอีก เพราะมนุษย์คือสัตว์ที่อันตรายที่สุดจากทั้งหมด นี่คือข้อความจากฆาตกรนะครับ หรืออย่างน้อยก็ผู้ที่อ้างว่าตนเองเป็นฆาตกร แม้ปัจจุบันนั้นสำนักข่าวบางแห่งจะบอกว่าเจอกับผู้ต้องสงสัยแล้ว แต่นั่นก็ไม่อาจยืนยัน หรือจะปิดคดีนี้ได้ ตำรวจในยุคนั้นที่เคยเป็นกำลังหลักในการตามคดี ก็ได้ไล่กันเสียชีวิตไปหลายนาย ขณะที่ครอบครัวของเหยื่อ ก็ยังคงเฝ้ารอความยุติธรรมจนถึงวันนี้ แม้ว่ามันจะผ่านมานานแสนนานแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา ยังไงก็ไม่มีทางที่จะทำใจได้นะครับ ซึ่งนี่ก็คือคดีทั้งหมดที่เราได้รวบรวมไว้ในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าเพื่อนมนุษย์บางคนไม่ได้แสนดีและเป็นมิตรกับมนุษย์ทั่วไป ดังนั้นเราจึงควรที่จะระวังตนเองอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง หรือคุณจะเป็นผู้ชาย หรือไปอยู่ในพื้นที่ใดก็ตาม ระลึกไว้เสมอนะครับ ว่าอันตรายอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ